กัมมะสมังพลัง ไม่มีอำนาจใดที่จะเหนืออำนาจแห่งกรรมดีกรรมชั่วนี้ไปได้เลยในสามแดนโลกธาตุ ถืออำนาจแห่งกรรมเป็นเป็นเป็นสำคัญมากทีเดียว เพราะฉะนั้นเราเป็นลูกชาวพุทธจึงขอให้เคารพกรรม คำว่ากรรมคือการกระทำการกระทำดีเรียก ว่ากับความดี การกระทำชั่วเรียกว่าทำบาปทำชั่ว ให้พากันระมัดระวัง ความดีความชั่วนี้แหละจะเป็นเครื่องติดแนบในจิตใจของเรา ในปัจจุบันและภพชาติต่อไป ถ้า ไม่พ้นจาก กิเลสตัณหาตัวตัวพาให้เกิดให้ตายพาให้ดีให้ชั่วจะเมื่อไหร่ ต้องหมุนกันไปกับดีกับชั่วตลอดไปอย่างนี้จึงให้พากัน เคารพกรรม ที่ว่านัตถิกัมมะสมังพลัง ไม่มีอำนาจใด